สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ดิฉันก็จะมานำเสนอเมนูอาหารจันทบูรของจังหวัดจันทบุรีอีกแล้วค่ะ เมนูวันนี้คือแกงหน่อสับปะรดหมูค่ะ ส่วนผสมมีดังนี้นะคะ น้ำมันพืชสามช้อนโต๊ะ พริกแกง หนึ่งร้อยกรัม เนื้อหมู ห้าร้อยกรัม หน่อสับปะรด สามร้อยกรัม น้ำปลาสามช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อนโต๊ะ หน่อกระวานอ่อน ครึ่งถ้วย พริกไทยอ่อนครึ่งถ้วย ขมิ้นขาว ครึ่งถ้วย มะเขือเปราะหนึ่งถ้วยตวง มะเขือพวงครึ่งถ้วย ใบมะกรูด ครึ่งถ้วยตวงค่ะ ทีนี้เราจะมาแนะนำหน่อสับปะรดนะคะ ซึ่งทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นแล้วก็ยังไม่เคยทานนะคะ เราใช้ส่วนนี้นะคะ ของหน่อสับปะรด หน่อสับปะรดส่วนนี้นะคะ เราก็ตัดใบออกนะคะ ตัดใบออกโดยรอบก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ได้มาเป็นลักษณะนี้ แต่ก็เราก็ต้องปอกออกอีกนะคะ เพื่อต้องการให้ส่วนข้างในเนี่ยที่อ่อนมากๆนะคะ อันนี้นะคะเราจะต้องปอกออกอีกค่ะ เพราะว่ามันยังแข็งอยู่นะคะ ก็หั่นออกอีกหน่อยนึงตรงกลางนี้มันจะมีแกนแข็งๆนะ ก็ให้ดึงออกไปนะคะ แล้วเราก็หั่นบางๆค่ะ นะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ ก็จะเป็นชามนี้นะคะ เราก็จะเอาไปขยำกับเกลือนะคะ ขยำกับน้ำเกลือก่อนนะ เพื่อเพื่อลดความเฟื่อนนะคะ ความเฟื่อน หลังจากเราลวกได้สักพักนึงนะคะ ก็ตักใส่น้ำเย็นค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ ตามด้วยพริกแกงค่ะ ผัดให้หอมนะคะ แล้วก็ตามด้วยหมูค่ะ พอเราผัดหมูได้ที่แล้วนะคะ เราก็ใส่น้ำปลาค่ะ ตามด้วยน้ำตาลนะคะ เอาใส่หน่อสับปะรดลงไปค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ใส่หน่อกระวานอ่อนค่ะ ขมิ้นขาวค่ะ พริกไทยอ่อนค่ะ ใส่ใบมะกรูดค่ะ แล้วเราก็ใส่น้ำลงไปนะคะ ใส่น้ำพอท่วม รอให้น้ำแกงเดือดแล้วเราถึงจะใส่มะเขือนะคะ ไม่งั้นมะเขือจะดำค่ะ น้ำแกงเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่มะเขือเปราะลงไปนะคะ ตามด้วยมะเขือพวงค่ะ รอทุกอย่างให้สุก ให้สุกพร้อมกันนะคะ แล้วเราก็จะมาตักใส่ ชาม พร้อมเสิร์ฟนะคะ แกงของเราก็ได้ที่แล้วนะคะ ทุกอย่างสุกหมดเลยนะคะ เราก็จะตักใส่ชามพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ สีสันน่ารับประทานมากเลยค่ะ